เอาเลยครับผมอยู่กับผม NayKritTH นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ Grand Piece Online นะครับแหมหายกันไป เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าหายไปเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกไปหลายๆคนติดตามผมก็น่าจะรู้กันดีว่าผมเนี่ยโดนแบนข้อหาซื้อขายนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะ ก็คือไม่ได้ซื้อขายจริงๆหรอก <laughs> แต่ก็เหมือนโดนแบนมั่วเนาะแล้วก็ขอยื่นเรื่องไปทีนึงแล้ว แต่ก็โดนปลดมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็โดนแบนอีกรอบนึงนะฮะ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวสมัครใหม่เล่นใหม่ในไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูไลฟ์สดก็น่าจะพรุ่งนี้นะ คลิปนี้น่าจะลงวันนี้ที่วันที่อัปเดตเลยนะฮะ ผมไม่ได้ลงคลิป Grand Piece มาประมาณดูให้ว่ากี่โอ้โห7 เดือนน่ะ ประมาณ 7 เดือนน่ะนะครับ ที่ไม่ได้ลง Grand Piece นะฮะ โอเค วันนี้เทพเจ้า Grand Piece อย่างผมเนี่ยครับ <laughs> เรียกตนว่าเทพเจ้าได้ไหมแต่งตั้งเองนะแต่งตั้งเองนักเลงพอนะฮะ ก็วันนี้ครับผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าโด่งดังมาจากเกม Grand Piece นี่แหละครับ ปั้นช่องมาจาก Grand Piece นี่แหละ ก็จะกลับมาเล่น Grand Piece อีกครั้งนะครับตอนนี้พี่แกอัปเดตใหญ่เป็นอัปเดต 8 ซึ่งมีของมาเยอะมากนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวดูกันเลย อันนี้นะฮะก็จะเหมือนเป็นคลิปสรุปอัปเดต 8 นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้อัปเดต 7 ผมก็ไม่ได้สรุปนะ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะแบบว่าหมดอารมณ์เล่น Grand Piece อะแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีไฟกลับมาเล่นละโอเคในอัปเดต 8 เนี่ยนะครับ ค่าหัวสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,250,000 เบรี แล้วก็เลเวลเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 575 นะครับทุกคนแม่อันนี้คือผมแปลเป็นภาษาไทยนะ มันก็อาจจะแปลมั่วหน่อยนะ ก็เข้าใจตามนั้นนั่นแหละ ผลลัพธ์ปีศาจใหม่ที่เข้ามานะครับ จะมีผลเวนอม ผลพิษนั่นเอง แล้วก็โอเปะฮะ ผลอะไรวะ ผลรูมอ่ะผลผ่าตัดของรอครับผม แล้วก็ ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษดีละ แล้วก็ผลสปริง แล้วก็ผลฮิลนะครับฮิลนี่คือระดับ common นะ ได้ไปดูจากช่องแอดมินอะไรพวกนี้มาก็ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับสำหรับผลสปริงฮิลโอเปเวนอมโอเค และมาดูทางด้านของ New Island นะครับ หรือว่าเกาะใหม่นั่นเอง เกาะ Rose Kingdom โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน Gladiator นะครับผม Gladiator นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้คือช่องของทางผู้พัฒนานะครับ มาดูกันได้ All New Custom อันนี้ไม่น่าใช่นะ มีเกียร์ 2 มาด้วยนะครับสำหรับใครที่รอเกียร์ 2 ก็เดี๋ยวจะมากันแล้ว ก็จะมาทำคอนเทนต์รัวๆ แล้วก็ดิส NayKritTH เนี่ยก็จะกลับมามีสีสันอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ดิสนี่คือปล่อยว่างไว้เลยนะครับทุกคน ผมไม่รู้นะว่าไอ้ Gladiator เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมลองแปลภาษาดูนะฮะ เพราะว่าบางคำก็อ่านไม่ได้ มีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะเท่านั้น ตั้งอยู่ที่โคโลเซียม ผมคิดว่านะน่าจะเป็นการแย่งชิงกล่องผลไม้ปีศาจเหมือนอีเวนต์ในการแย่งผลไฟของโดฟามิงโกอะฮะใช่ปะเพราะว่ามันจัดขึ้นที่โคโลเซียม แล้วก็มี damage อะไรมาเนี่ยเอาง่ายประมาณว่ามันเอาคนมา PVP กัน ซึ่งจะถูกจัดในห้องสาธารณะธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี damage เยอะที่สุด ก็จะได้กล่อง Legendary ไป ใครที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้กล่อง rare อะไรมาเนี่ยเนาะ กล่อง Legendary นี่คือกล่องสุ่มผลนะ กล่องสุ่มผลปีศาจระดับ Legendary นะครับ ส่วนระดับ rare เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่เข้าร่วมนั่นเอง ประมาณนี้นะครับทุกคน จัดขึ้นทุกทุกชั่วโมงนะครับ ต้องการอย่างน้อย 2 คนต้องในการเริ่มต้น เยอะที่สุดสำหรับ 3 อันดับแรกใช่ไหม เออแต่ว่าโอ้โหมันเริ่มทุกชั่วโมงอย่างนี้คือมันจะไม่เฟ้อผลเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> โอเคโอเคมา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 ดูหน้าของ New Boss กับ Mini Boss กันนะครับ ปิกะคืออะไรปิกะ โอ้ปิกะคือน่าจะเป็นไอตัวบอสนั่นแหละนะ เป็นแบบบอสหินนะจำไม่ผิดนะปิกะนะครับปิกะก็จะ drop ของตามนี้เลย เป็นหน้าของชุดนะฮะแล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยปิกะ smash อ๋อเป็นแบบว่าเหมือนหมัดปิกะเนาะแล้วก็หมวกของปิกะนะครับอัญเชิญโดยการกำจัดสมาชิกครอบครัวของดอนมิงโก้ทั่วเกาะอ๋อโอเคหุยนี่ไม่น่ายากนะ โอเค ต่อไปลูซี่ครับอ๋ออัปเดตใหม่นี้ก็น่าจะเป็นโคโลเซียมอะใช่ไหมไอภาคโคโลเซียมภาคโดฟามิงโกอะไรโฮทง hotel อะไรนั่นแหละเออนะครับเผชิญหน้าระหว่างการจู่โจมของกาเดียเตอร์ ซึ่งก็จะ drop หมวกลูซี่นะครับ ชุดของลูซี่ แล้วก็ยังเป็นข้อกำหนดสำหรับเกียร์2อีกด้วย นั่นก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะทำเกียร์2เนี่ย คุณต้องมาสู้บอสลูซี่นะ สำหรับใครที่งงลูซี่คืออะไรนะครับลูซี่ก็คือลูฟี่นั่นแหละ ที่ปลอมตัวเพื่อจะไปชิงผลเมราเมระนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปฮะบอสดอนฟามิงโกโดฟามิงโกแหละเออ ถ้าพูดแบบภาษาที่เราเข้าใจก็คือโดฟามิงโกนะฮะ ก็จะอยู่ที่เกาะใหม่นะครับ แล้วก็มีนะ don't spoil <laughs> too much ก็คือเหมือนว่าไม่อยาก spoil ว่าอยู่ตรงไหนเอาว่าไปหาเอาเองนะครับโดฟามิงโกนะ เออแต่ละเงื่อนไขในการเสกบอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ถ้าเกิดรู้เนี่ยก็จะรีบมาทำคลิปให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ drop ไปนั่งของก็คือเซตของโดฟามิงโกเลยอ่ะ เอาง่ายนะ ก็คือเป็นชุดของฟามิงโกเป็นเซตของฟามิงโกไปเลยนะครับ ต่อไปบอสลอ ว้าว มีบอสลอด้วยนะฮะ ก็คือเหมือนต้องโจมตีโรงงานนะ นี่ก็จะมีแบบว่าแจ้งเตือนโรงงานเกิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ซึ่งไอโรงงานเนี่ยมันก็จะแบบ has four stack นะครับ ก็คือมี 4 ระดับด้วยกันนะครับผม แต่ระดับเนี่ยก็จะยากขึ้นแล้วก็มีลาวาที่เกิดสัมผัสแม้แต่รอบเดียวคือตายเลย ว้าว นี่คือยากเอาเรื่องนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องโจมตีไอตัวนี้ครับสไลด์สมายเนี่ยเนาะ เออสำหรับใครที่โจมตีและมี damage เยอะที่สุดเนี่ย ก็จะได้เป็นนั่งของกล่อง Legendary Fruit ไปเลยอุ้ยทำไมมันแบบว่าหาง่ายเหรอกล่อง Legendary Fruit อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เข้าร่วมก็จะได้กล่อง Rare Fruit ไปอะไรมาเนี่ยนะครับ แต่คนที่เข้าร่วมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ AFK ได้เลยนะ เขาบอกว่า everyone that is elite นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ 5% damage to the core ก็คือว่าอย่างน้อยนะคุณต้องทำ damage 5%ให้กับ core นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งของที่ drop เนี่ยก็คือเป็นเซตลอยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอเปะนี่คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะ โอเค มีคิโคคุด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผม แล้วก็มีเบลอมนะครับ drop เป็นชุดของเบลอม ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ฮะ new อะไรเอ่ย new weapon นะฮะ ก็คือคิโคคุนั่นเอง คิโคคุ ผมอ่านถูกปะเนี่ย คิโคคุเหรอ ไม่รู้เหมือนกันระดับ mythic นะครับผม ก็คือเหมือนน่าจะ drop จากการตี core อะไรของรอเขาอะไรเนาะ เออ นะฮะ โอเค ต่อไปต่อต่อต่อ New Fighting Style นะครับ ว้าว ก็จะมี Fighting Style ใหม่มา Fighting Style คืออะไร คือเป็นรูปแบบการต่อสู้ครับ ยกตัวอย่างก็ เช่นหมัดมนุษย์เงือก หรือหมัดมังกรอะไรทำนองนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้เพิ่มมาเป็นเรื่องของไซบอร์กครับ มาเดนะฮะมาเดโดยเขาบอกว่าไซบอร์กเนี่ยจะถูกตั้งอยู่ทะเลที่ 2 ก็คือ Grand Line แหละทุกคนครับ ต้องไปโลก 2 ก่อนประมาณนี้เนาะ ซึ่งไซบอร์กเนี่ยสามารถ custom สีเองได้ด้วยนะครับ รวมถึงมี 17 รูปแบบให้เล่น อ๋อ นี่คือ 17 รูปแบบของไซบอร์กเหรอเนี่ย oh my god แล้วคือมีเยอะมากนะ มีให้เลือกเล่นเยอะมาก โอ้โห รีวิวไม่หมดแล้วกูทีนี้ <laughs> รีวิวเยอะจัดนะฮะ โอ้โห แต่ละอันนี่คืออย่างเท่เลยนะทุกคน เป็นหน้ากากบ้าง เป็นหัวใจไซบอร์กอะไรอย่างงี้บ้างนะฮะ ซึ่งเผ่าไซบอร์กเนี่ยสามารถเลือกอัปเกรดได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับผมก็คือตามรูปนี้เลยนะ ผมว่าน่าจะเป็น Attack Defense Stamina อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของ New Custom Grip เหรอ อ่านถูกปะเนี่ยนะครับผม มันบอกว่า Death Effect ก็คือเหมือนเป็นเอฟเฟกต์การตายอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะอ๋อ ซื้อขายเอฟเฟกต์การตาย ซึ่งก็จะมีระดับบอกตรงนี้แล้วก็มีกล่องบอกด้วยนะครับ เขาบอกว่าอยู่ใน Trade Hub นะ เออ ไปซื้อได้นะครับผม1 Random เท่ากับ 50,000 นะครับ ส่วน 10 ก็คือ 500 Robux อ๋อ ประมาณนี้ ก็จะมี UFO Beam อะไรเนี่ยBurning Body อ๋อ เอฟเฟกต์การตายก็เออ นั่นแหละนะครับผม มีโอนี้อะไรไม่รู้ด้วย เดี๋ยวก็ต้องลองไปดูในเกมกันนะครับทุกคน อุ้ยอัปเดตมาใหม่นี่ค่อนข้างเยอะนะ แกแบบอัปเดตทีก็เยอะนะ เอาจริงอ่ะ เห็นแกไม่อัปเดตบ่อย อัปเดตทีก็เยอะนะ <laughs> อ๋อ นี่ไงทุกคน อันนี้คือเขาจะมาโชว์เอฟเฟกต์นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม อะไรอ่ะ อ๋อ เวลาตายก็จะเป็นระเบิดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ มีเอฟเฟกต์โชว์ด้วย UFO เยดโด นะฮะ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับลองโอเปะสิ โอเปะเอฟเฟกต์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ อันนี้โอนี้ โอ้โห what the fuck นี่มันโอนี้ Valorant ปะเนี่ย ใช่ปะ <laughs> เหี้ยอย่างเท่ นะฮะ เออเออเจ๋ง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 นะครับผม นี่มีปิกะมาตีด้วยนะ ปิกะ smash เป็นไง โอ้โห เอฟเฟกต์ตายที่จัด ยังไงก็มาหาจัดมาหาจองกันได้นะครับผม แล้วก็ new item ฮะ เหมือนเป็นกล่องผลไม้นะครับผม กล่องสุ่มผลนั่นแหละนะครับ ก็จะอยู่ใน Trade Hub เนาะ ตามที่บอกเลย เขาบอกว่าต้องใช้เนี่ย 15 Legendary กล่อง Legendary เนี่ย เพื่อเปลี่ยนเป็นกล่อง Mythic 1 กล่อง อ๋อ ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีกล่อง Legend ผล Legend กับผล Mythic อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องเอากล่อง Legend 15 กล่องไปแลกเป็น Mythic 1 กล่องประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งคุณก็สามารถใช้ Robux ก็ได้ประมาณเนี้ย แล้วก็ไอเทมใหม่นะฮะโดมิงโกนะครับผมก็คือโดฟามิงโกชุดอะไรพวกนี้ AE 10 ก็คือส่วนใหญ่ชุดมาใหม่ แล้วก็มีหนังสืออะไรพวกนี้ก็จะ drop จากคราเคน แล้วก็ในโลกที่ 2 หรือว่าทะเลที่ 2 นะครับ ก็จะมี quest ใหม่มาด้วยนี่เดี๋ยวยังไม่ลงลึกกันแล้วกันนะครับ ไอเทมใหม่ก็ตามไม่เลยนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสรุปไอเทมต่างๆนะครับ มีลูฟี่ มีชุดลูฟี่ มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับผม แล้วก็จะมีการทางด้านของ nerf ผลไม้ปีศาจด้วยปะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่เผ็ดกันอะไรไม่ผิดนะครับผม ไม่รู้ว่า nerf หรือว่าลดลงมานะฮะ หรือว่าอาจจะเพิ่มอาจจะ buff อะไรเงี้ย เอ้ยส่วนใหญ่ buff ปะ เออส่วนใหญ่ buff ผลปีศาจนะ เออ เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ มันจะมีเป็นบางผลที่ nerf หรือว่า buff อะไรก็ไปดูกันเอาเองนะครับผมในเรื่องของตรงนี้เขาก็ปรับหมดเลยนะรู้สึกว่านะครับผมปรับหมดเลยนะครับและที่อัปเดตใหม่มาน่าสนใจสำหรับการปรับผลกุระก็คือเขาบอกว่าสามารถใช้ ulti ที่เรียกคลื่นได้ทุกที่นะครับผมก็คือจะอยู่เกาะท้องฟ้าแล้วก็น่าจะเรียกได้นะผมว่านะฮะในตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ปรับเยอะชิบหายเลยนะครับ <laughs> สไตล์ก็ปรับเหมือนกันนะครับผมเนี่ย Dragon Claw อะไรเขาก็ปรับนะ ก็ลองไปดูดูส่วนใหญ่จะเป็นการ buff ขึ้นมากกว่านะครับทุกคน นี่หนึ่งดาบอะไรปรับหมดนะฮะลองไปดูกันดู อันนี้คืออะไรเนี่ย เขาบอกว่า all boss now have a better display อ๋อ ก็คือเหมือนว่าบอสเนี่ยมันจะมีเลือดที่เยอะขึ้นถูกต้องไหม โอ้โอเคฮะ โอเค แล้วอัปเดตใหม่ที่เป็นยิบย่อยก็คือตอนนี้เนี่ยเวลาเรารับ quest อะไรเนี่ยจะมีตัว mark จุดให้แล้วนะครับ เป็น NPC เนาะ เออ Big Fight อะไรก็ว่าไปเนี่ย Big Fight เนี่ย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่นะครับ นิดหน่อยนะฮะทุกคน แล้วก็เหมือนจะปรับวิธีการรับฮาคิจากโลกแรกเนี่ยฮะ จากที่ต้องฆ่าเยติ100ตัวเป็น 50อู้ก็ดีเลยครับ เพราะผมเริ่มเกมใหม่ก็น่าจะสะดวกขึ้นนะครับทุกคน เยอะที่สุดสำหรับ3อันดับแรกใช่ไหม บูโซฮาคิอะไรเนี่ยก็ลองไปดูนะครับ new map นี่ฮะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นทางด้านของ Battle Royale นะ นี่อันนี้อัปเดต Battle Royale มา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของแก้ไขบั๊กต่างๆนะเนี่ยนะฮะบั๊กเนี่ยก็แก้ไขต่างๆ อะไรอย่างนี้ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Discord ทางด้านของ Grand Piece Game เลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะว่าเขามีอะไรอัปเดตหน่อยบ้างนะครับคร่าวๆแล้วกันนะเอาว่าไปดูเองแล้วกันนะฮะอัปเดตก็จะมี ในเรื่องของอะไรเอ่ยเกาะใหม่ซึ่งสวยมากไม่รู้ว่ามานานหรือยังนะเกาะนี้แต่ว่าสวยจริงเป็นเหมือนแบบ ออกแนวญี่ปุ่นเลยอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการสรุปอัปเดต8ในครั้งนี้ฮะหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์มาแก้ไขแล้วก็มาพูดมาแชร์อะไรกันว่าเอ้ยอัปเดตใหม่นี่เป็นยังไงบ้างนู่นนั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สักประมาณตอนเย็นๆเดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูว่า ผมเริ่มต้นใหม่เป็นยังไงเล่นเป็นยังไงนะครับทุกคนยังไงก็ฝากเข้ามาดูให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพอเริ่มฟาร์มแต่เวล1ใหม่เลยนะฮะทุกคนเพราะว่ารหัสโดนแบนโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม see you again ครับสวัสดีครับ